สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มค่ะ คลิปนี้มาเจอกับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวมาอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆนะ วันนี้นะคะจะมาในหัวข้อความยุติธรรมนะคะ เรื่องใดที่เราควรจะได้รับนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูนะว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานโดยรวมนะเพื่อนๆนะนำคำทำนายดีๆไปปรับใช้กับตัวเองนะคะ เพราะว่าแหม่มไม่ได้มีพื้นดวงส่วนตัวของเพื่อนๆนะ ก็ถือว่ามารับพลังงานดีๆนะคะ มารับความยุติธรรมไปด้วยกันนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูพลังงานตัวตนของเพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้กันก่อนค่ะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆเป็นอย่างไร ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่ หรือว่ายังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ให้กับช่องแม่หมอแหม่มด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์น่ารักน่ารักมาเล่าสู่กันฟังได้นะเพื่อนๆนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าตัวตนของเพื่อนๆ เป็นอย่างไรกันบ้างนะ ตัวตนของเพื่อนๆนะคะ มาด้วยเพจถือไม้ เพจถือไม้เท้า เด็ก ก็คือเด็กถือไม้เท้านะคะ แล้วก็เด็กถือเหรียญนะ แล้วก็ The Lover ค่ะ ไพ่เดสนะคะ แล้วก็สี่เหรียญ เพื่อนๆมีการจบการจากการเดินออกจากความสัมพันธ์ แล้วก็กำลังจะมองหาการเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะคะ ให้กับตัวเองอยู่หรือเปล่าคะ เพราะว่าพลังงานขึ้นมาแบบ ไพ่เดสนะคะ คือการจบการจากในเรื่องของความรัก เพราะว่าไพ่ The Lover มาต่อด้วยไพ่เดส แล้วก็มาต่อด้วยสี่เหรียญ ก็คือการอยู่เป็นโสด หรือการหวงแหนตัวเอง การเห็นคุณค่าในตัวเอง นะคะ การ บางทีบางพลังงานก็ต้องบอกว่ารักในความเป็นโสดแล้วแหละ นะก็เรียกว่าอยู่ในเรื่องของความเป็นโสด ดูแลตัวเอง พยายามหาทิศทางให้กับตัวเอง มองหางาน โอกาสใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ การเงินนะคะ แล้วก็ความมั่นคง เพื่อนๆหลายพลังงานอาจจะเพิ่งเจอเคส กรณีนี้ แบบสดๆร้อนๆก็เป็นได้ นะคะ แบบเพิ่งเกิดขึ้นเนาะ แต่ไม่ว่าจะเกิดขึ้น มาก่อนแล้วหรือว่าจะเพิ่งเกิดขึ้นก็ตาม ไพ่ก็บ่งบอกถึงเรื่องของการกลับมา ดูแลตัวเองการรักตัวเองให้มากๆนะคะเพราะว่าไพ่สี่เหรียญคือการเห็นคุณค่าของตัวเอง คือคุณค่าของเราอะเพื่อนๆมันมีอยู่ทุกจุดนั่นแหละค่ะ มันมีตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้ามันมีตั้งแต่ ภายในกายแล้วก็ คือภายในก็หมายถึงจิตใจของเราอะนะคะแล้วก็ เนาะกายของเราสังขารของเราคือมีคุณค่าทั้งนั้นเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมองให้เห็นตรงนี้อยู่ให้ได้ก่อนนะคะ ซึ่ง ก็ต้องบอกว่า บางทีเพื่อนๆอาจจะจบจะจากอะไรบางอย่างเพื่อ เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆก็เป็นไปได้ความรักใหม่ๆจะเกิดขึ้นก็เป็นไปได้อีกนะแต่ตอนนี้เพื่อนๆดูเหมือนกับว่ากำลังมองหา เรื่องของ มีได้ทั้งเรื่องของการงานนะที่จะเข้ามา support ตัวเอง การเริ่มต้นออกมาทำอะไรใหม่ๆเน้นไปที่เรื่องของความสามารถนะคะ อาจจะมองเรื่องการค้าการลงทุนอะไรบางอย่างแต่ทีนี้ก็ต้องบอกนะถ้าเพื่อนๆจะลงทุน อะไรให้ลงทุนกับความสามารถ อย่าใช้เงินลงทุนเยอะนะคะเราอาจจะแบบว่าตอนณสภาวะนี้ค่ะมันเป็นช่วงที่เรายังต้องเก็บออมเงินเอาไว้ให้หวงแหนเงินเอาไว้ก่อนนะคะคือค่อยๆลงทุนทีละเล็กละน้อยก่อนดีกว่า แต่ใช้ความสามารถของตัวเองนั่นแหละเป็นการขับเคลื่อนไปนะคะ การลงทุนในที่นี้เป็นลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของความสามารถหรือว่าลงทุนในเรื่องของ ช่องทางออนไลน์สื่อโซเชียลก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะสามารถจะทำแบบนี้ได้ เนาะ ความรักที่ผ่านมาของเพื่อนๆน่ะเป็นความรักที่เพื่อนๆมองว่าเราค่อนข้างจะมั่นใจว่าเป็นคู่กัน นะคะ อาจจะอยู่ใน พลังงานที่แบบว่า วัยวุฒิคุณวุฒิคล้ายกันหรือว่ามีจริตอะไรบางอย่างที่คล้ายกันก็ได้แต่ว่ามันมีบางอย่างเนาะถ้าเรามองเป็นเรื่องของกรรมมาเพื่อนๆมันก็จบสิ้นอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า มันมีอะไรเข้ามาเนี่ยกระทบอะ แล้วทำให้ คือจริงๆต้องบอกนะเพื่อนๆมันเป็นการจากลากันทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะจากรูปแบบไหนนะคะไพ่เดทเนี่ยจะจากกันแบบไหนก็ตามแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราต้องยอมรับความจริงให้ได้อะค่ะนะคะเพื่อนๆมันต้องเป็นอย่างนั้นนะเนาะ คือ ชีวิตมันก็ยังต้องก้าวไปต่อนะคะเกี่ยวข้องได้นะคะกับธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูธาตุดินนะคะพฤษภ กันมังกรนะคะราศี เมถุน แล้วก็ ราศีพิจิกได้นะคะแต่เดี๋ยวเราไปต่อนะส่วนเรื่องของพลังงาน ราศีใดวันใดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแหม่มจะดูให้ไปเรื่อยๆนะคะตามหน้าไพ่ที่ปรากฏนะเดี๋ยวมาดูค่ะว่า สิ่งที่เพื่อนๆควรจะได้รับความยุติธรรมอ่ะเป็นเรื่องอะไร เพราะว่าที่เห็นตอนแรกก็คือ ความรักเนาะ ความยุติธรรมในเรื่องใดที่เพื่อนๆจะได้รับ ควีนถือเหรียญ The Hermit นะคะก็คือไพ่พระฤาษีเนาะ The Emperor ค่ะ10เหรียญแล้วก็1ถ้วย การได้รับความยุติธรรมสิ่งที่เพื่อนๆควรจะได้รับคือการปลดปล่อยความเจ็บปวดนั้น ไม่ว่าจะจากด้วยรูปแบบใดเพื่อนๆควรจะมีอิสระ คือถ้าเกิดว่าเป็นการจบจากกันแบบไม่ดีนะเอาเคสนี้ก่อนกรณีไม่ดี นะเขาจากไปทอดทิ้งเท กันอะไรอย่างเนี้ยค่ะ ไพ่บอกว่า เพื่อนๆจงรู้เถอะว่านี่คือโอกาส ในการได้รับอิสรภาพ กับตัวเองแล้ว นะคะการกลับมาอยู่กับความมั่นคง เห็นคุณค่าของตัวเอง ในความทุกข์นั้นน่ะ หาก เห็นแสงสว่าง นะคะหากเห็นแสงสว่าง มันคือความสุขที่ซ่อนอยู่ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มันมีความเจ็บปวดอยู่ในนั้น ตรงนี้ไพ่บอกว่า มันถึงเวลาที่เราจะปลดปล่อยความเจ็บปวดนั้นน่ะ ออกไปจากจิตใจของเราได้แล้ว นะคะคนคนนั้นถ้าเขาเดินออกไปจากความสัมพันธ์ของเราโดยเฉพาะการจากไปหรือการเดินทางไป กับ การความไม่น่ารักของเขาอะ นั่นหมายถึงว่าเราคู่ควรที่จะรักตัวเองและอยู่กับตัวเอง นะคะให้ความหนักแน่นกับตัวเอง แล้ว แสงสว่างเนี่ยมันจะปรากฏขึ้น นะคะถ้าเพื่อนๆมองเห็นน่ะ ตอนนี้ไพ่บ่งบอกถึงการเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนไพ่ของควีนถือเหรียญใช่ไหมคะคือการถือความมั่นคงเห็นคุณค่าของตัวเองเหรียญเปรียบเสมือนคุณค่าของเราอะค่ะที่เราต้องมองให้เห็น ในมือของเราในตัวของเราเนี่ยเราจะต้องมองให้เห็นก่อน แล้ว สิ่งที่เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมองเห็นแล้วอ่ะคือเห็นแสงสว่างแล้วอ่ะ เพื่อนๆจะรู้ว่ามันมีคุณค่ามาก นะมันมีคุณค่ามากตัวเราเนี่ยมีคุณค่ามากๆนะมีคุณค่าแล้วก็คู่ควรกับการดำเนินชีวิตอยู่ต่ออย่างมีความสุขไพ่ของหนึ่งถ้วยคือการเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองการรับพลังงานดีๆนะคะให้กับตัวเองทีนี้ ไม่เพียงแต่ตัวเพื่อนๆจะได้รับพลังงานดีๆครอบครัวของเพื่อนๆก็จะสนับสนุน support เพื่อนๆอ่ะเพียงแต่มีอะไรควรจะบอกกล่าว กับครอบครัวนะคะพ่อแม่พี่น้อง คนที่เราไว้วางใจอ่ะ บอกกล่าวกับเขาหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเขาจะให้ความ กระจ่างให้คำปรึกษาให้คำแนะนำไปในทิศทางที่ดีกับเพื่อนๆนะคะเหมือนเขามาให้เราเห็นถึง ข้อดีอ่ะ ในการแบบ กลับมาอยู่ลำพังกับตัวเองนะคะการให้พลังชีวิตที่ดีกับตัวเองณตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีการจบการจากลากันไป นะคะ ขอแนะนำให้เพื่อนๆอยู่กับตัวเองก่อนอย่าเพิ่งมีใครเข้ามาในตอนนี้เพราะว่าการอยู่กับตัวเองให้เห็นคุณค่าของตัวเองก่อนอย่างนี้มันจะทำให้เราเหมือนเป็นคนที่เติมน้ำของเราให้เต็มแก้วอะค่ะเติมใจตัวเองให้มีพลังแล้วอะนะคะ เราจะได้เห็นว่าเวลาที่เราอยู่กับตัวเองอะอยู่ลำพังกับตัวเองอะ เรา มีข้อเปรียบเทียบนะเพื่อนๆมันจะเกิดการเปรียบเทียบว่าตอนที่เราแบบว่ามีคู่อยู่อะ แล้ว มันไม่งดงามต่อกันอย่างเงี้ยกับการที่เรามาอยู่กับตัวเองเนี่ย อันไหนมันดีกว่ากันนะคะแต่ถ้าเกิดว่า เรารู้เหตุผลตรงนั้นน่ะเราจะดำเนินชีวิตแบบไปในทางที่ถูกต้องอะค่ะไปในทางที่มีเป้าหมายของตัวเองแต่ถ้าเกิดเราอยู่ลำพังกับตัวเองแล้ว และเรารู้เห็นคุณค่าของตัวเองแล้วโอกาสที่เราจะเปิดให้ใครเข้ามามันก็จะอยู่บนพื้นฐานของการรักตัวเองอะค่ะเพื่อนๆเราก็จะไม่แบบว่า ไม่โหยหาไม่ ดิ้นรนในการจะมีใครและเราก็จะเลือก เราจะมีสิทธิ์เลือกในคนที่จะเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ของเรา เลือกคนที่จะเข้ามาอยู่ในใจของเราได้นะคะอย่างคนที่แบบว่า มีสติและมีปัญญาเนาะแล้วก็มีพื้นฐานของการรักตัวเอง เขาก็จะไม่มาเป็นคนที่มาทำให้เราต้องเจ็บช้ำน้ำใจหรือว่าเสียใจนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆน่ะ อยู่ใน การเดินออกไปจากความสัมพันธ์แต่ว่ายังมีรักเขาเรียกว่ามีความรักกันอยู่นะคะ ก็ถือว่าออกไปทบทวน เรื่องราวต่างๆเนาะเพราะว่ามันมีอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆคือถ้าได้ไปทบทวนแล้วอ่ะมันมีโอกาสว่าเพื่อนๆน่ะจะอยู่กับตัวเองแล้วรักตัวเองอ่ะ แล้วแบบว่า ไม่ประสงค์จะมีใครอ่ะ แต่ในขณะเดียวกัน ถามว่า หากไพ่ของ10ถ้วย เอ้ย10เหรียญเนี่ยค่ะ เป็น ครอบครัวอย่างที่อ่านไปก็คือครอบครัวเติมเต็มนะคะชีวิตที่ดีครอบครัวใหญ่ของเราคือพ่อแม่อะไรเงี้ยพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยคือ support เราแต่ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆอยู่กับตัวเองจนมี พลังที่แบบว่าเข้มแข็งแล้วอะ จะมีคนที่เข้ามาอาจจะสร้างครอบครัวกับเพื่อนๆแต่จะเป็นลักษณะผู้ใหญ่นะ เพราะว่าที่ผ่านมาเพื่อนๆอาจจะได้เจอความรักหรือว่า เพื่อนๆเองก็รู้สึกว่าความรักที่ผ่านมามันเหมือนเป็นเด็กๆกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะแต่ว่าพอครั้งใหม่ที่เพื่อนๆเจอเนี่ยเป็นลักษณะผู้ใหญ่แต่เพื่อนๆต้องมีความมั่นคงให้กับตัวเองแล้วนะเพื่อนๆจะเจอคนที่เป็น The Emperor เนี่ยค่ะเขาจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นลักษณะควีนเหรียญก็ได้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นผู้ชายเนาะก็จะเจอเป็นลักษณะควีนเหรียญแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็น ผู้หญิงก็จะเจอลักษณะ The Emperor คือเป็นผู้ใหญ่อะคือทั้งสอง ทั้งไม่ว่าจะเป็นควีนถือเหรียญหรือว่า The Emperor จะเป็นลักษณะของผู้ใหญ่ จะเป็นลักษณะของคนที่ใช้ความคิด มากกว่าคำพูด นะคะแล้วก็ มีความ หนักแน่นมั่นคง นะคะเป็นคนที่ถ้าตัดสินใจอะไรแล้วอะจะซื่อสัตย์ต่อการตัดสินใจของตัวเองเป็นคนที่รักษาสัจจะรักใครรักจริงนะคะแต่อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะหรือว่าเป็นคนที่เคยแบบว่ามีคู่มีแฟนมาแล้วอย่างนี้หรือว่าอยู่กับตัวเองมานานเป็นโสดที่อยู่กับตัวเองมานานอย่างนี้ก็ได้เขาก็จะเข้ามาแบบว่า ให้พลังชีวิตที่ดีต่อกันเป็นแบบ ความรู้สึกดีอะค่ะแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นครอบครัวจริงๆแล้วเราอาจจะรู้สึกนะเพื่อนๆนะที่ผ่านมาเราเหมือนไม่ได้รับความยุติธรรมในความรักเลยอะคือรักทีไรเจ็บทุกที รักทีไรจบทุกทีอะไรอย่างเงี้ยคือทำไมความรักของเรามันไม่งดงามเลยนะทำไมมันถึงแบบว่าต้องเจอคนแบบนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็ต้องบอกนะถ้าเพื่อนๆเจอรักในกรณีนี้ มากกว่า1ครั้ง นะคะนั่นอาจจะต้องกลับมาดูที่ตัวเราอะค่ะเพื่อนๆว่าเราอะ อาจจะที่ผ่านมาคือ ยังไม่ได้มีเวลาอยู่กับตัวเองเวลาที่เราจบความสัมพันธ์ใดไปอะเราอาจจะเปิดรับความสัมพันธ์ใหม่เข้ามาเลยเรายังไม่ได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง เราจึงทีนี้มันติดค้างกับพลังงานเดิมอยู่คู่เดิมอยู่ คนที่จะเข้ามาก็เลยดึงดูดมาเป็นเหมือนเดิมอะค่ะเพื่อนๆเหมือนเดิมคือเป็นคนที่แบบว่านิสัยอะไรคล้ายๆเดิมเหมือนเดิม นะคะทีนี้ถ้าเรามีเวลาอยู่กับตัวเองเราเห็นคุณค่าในตัวเองเรารักตัวเองมากพอเนี่ย การดึงพลังงานดีๆจะเข้ามา เราจะเลือกแล้วเราจะเฟ้นแล้วว่า คนแบบไหนที่เราต้องการจริงๆเหมือนกับว่าเราได้เปิดโลกทัศน์ในใจเราอะค่ะ มันทำให้เรารู้ว่าแบบไหนที่เราต้องการ นะเพราะฉะนั้นเราจึงดึงดูด พลังแบบนั้นเท่านั้น เขามั่นคงเราชอบความมั่นคงเราชอบความซื่อสัตย์ อย่างเงี้ยเราก็ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในความมั่นคงอยู่ในความซื่อสัตย์ เราจึงได้รับความมั่นคงและความซื่อสัตย์กลับมาแม้เราจะอยู่กับตัวเองนะเราก็ยังรักตัวเองมีความมั่นคงกับตัวเองได้เลยอย่างเงี้ยค่ะและถ้าเกิดว่าเราจะเปิดโอกาสการมีคู่การมีใครเข้ามา ก็จะเป็นคนที่ มั่นคงหนักแน่นจริงใจ อย่างเงี้ย มีกันและกันเพียงหนึ่งเดียว นะคะ อยู่ด้วยกันไปอันนี้คือสิ่งที่เราควรจะได้รับกับความยุติธรรมที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะแต่เดี๋ยวมาดูต่อมีคำแนะนำ อะไรจากไพ่ไหม แต่ว่าเขาอาจจะเป็นโสดมานานแล้วหรือว่าเราก็เป็นได้นะคะที่เป็นโสดนานจนรักตัวเองถึงได้เข้ามาเจอกันนะคะThe Magician ค่ะเนี่ยเห็นไหมความรักเข้ามาแหละเพื่อนๆ สองถ้วยตามมาเลย นะคะ ห้าไม้เท้า Strength โอ้แล้วก็9เหรียญ ต้องบอกอย่างนี้ เพื่อนๆคะ มีโอกาสนะคนที่เคยจบเคยจากกับเพื่อนๆไปคนที่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งขุ่นเคืองใจคนในอดีต เขามีโอกาสจะหวนกลับมานะคะมาขอโทษมาขอโอกาสด้วย แต่ว่าเพื่อนๆค่อนข้างจะหนักแน่นแล้วอะ ถ้าเกิดว่าการเข้ามาในครั้งนี้เข้ามาแล้วแบบว่าถืออัตตาตัวตน นะคะเข้ามาแบบควบคุมไม่เอา เพื่อนๆจะปฏิเสธนะคะไม่เอาแต่ต้องเข้ามาแบบว่าสิ่งที่ยอม สิโลลาภไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นใหญ่นะ ถ้าเกิดว่าอ่านในกรณีที่เพื่อนๆเป็นผู้หญิงนะคะเป็นเพศหญิงนะ ไม่ใช่ว่าเราต้องการจะเป็นใหญ่อยู่เหนือคู่ของตัวเองแต่เพียงแต่ว่าเพื่อนๆบอกว่า ต้อง เขาเรียกว่าต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันน่ะไม่ใช่เข้ามาควบคุมอ่ะแต่ต้องรับฟังกัน นะคะอย่าเอาอัตตาตัวตนเข้ามาเพราะว่าตรงนั้นน่ะไม่รับขออยู่เป็นโสดดีกว่า เพราะเป็นโสดแล้วทำไมคะมีเป็นโสดแล้วมีความสุขมีพลังชีวิตที่ดีมีความมั่นคงมีความมั่งคั่งร่ำรวย มีความเป็นสง่าราศีดูแลตัวเองได้ถึงแม้ว่ามันจะมีความเดียวดายบ้างเหงาบ้างก็ไม่เป็นไร นะคะยังอยู่กับตัวเองได้อยู่ เนาะเหงากับการอยู่เป็นโสดมันจัดการง่ายนะคะแต่เหงากับการอยู่แบบในสภาวะของความสัมพันธ์นะคะที่เป็นมีคู่มีแฟนเนี่ยมันเจ็บปวดมากนะคะความเหงาแบบนั้นเนี่ยมันทรมานเนาะเราจึงมองว่าโอเคถ้าเกิดเขาเข้ามาเราอาจจะมีการให้อภัย คือให้อภัยกันแหละมีการพูดคุยกันเคลียร์กันเข้าใจถามว่ามันเป็นไปในทิศทางที่ดีไหมมันดีอะค่ะเพื่อนๆเหมือนกับว่าเราก็รอคอยการคำว่าขอโทษ ที่มากับความจริงใจอะ ของใครคนนั้น นะคะแต่ว่าจะสานต่อไปต่อไหมอันนี้คือ ดูจากหน้าไพ่นะคะ เหมือนเพื่อนๆยังหวงแหนความเป็นโสดของตัวเองอยู่อะยังอยู่ตรงนั้นแต่ว่าหรือมองอีกทีก็คือต้องใช้เวลาในการดูกันยาวๆนานๆเขาต้องพิสูจน์ตัวเองเยอะ นะคะกลับมาต้องใช้ทั้งคำพูดทั้งการกระทำทั้งความมั่นคงทั้งความเด็ดขาดชัดเจนอะที่ต้องรวมเอาไว้ในตัวเขาให้หมดอะ แล้วก็ แสดงออกมาให้เราเห็นนะคะตรงนั้นถึง จะพอจะพิสูจน์แล้วก็ รับเข้ามา อาจจะเริ่มต้นกันใหม่ได้นะคะเพราะว่าก็ต้องบอกเนอะว่าถ้าเกิดว่าพลังงานของเพื่อนๆที่ เป็นครอบครัวกันมาแล้วอะค่ะ มันก็อาจจะตัดกันไม่ได้นะคะเพื่อนๆนะความรักความสัมพันธ์มันก็ยังอยู่ความผูกพันมันก็ยังมีอยู่ในบ้านหลังเดียวกันอะไรกันมันมีความผูกพันอะไรมากมาย เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆก็จึงแบบประมาณว่า เราเองก็ไม่ได้มีสายตาจะไปมองใครอะนะคะก็อยู่เป็นโสดอะไรมาของเราอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเขาเข้ามาแล้วปรับปรุงตัวเอง มันก็ให้โอกาสกันได้อยู่นะคะแล้วก็เราก็รู้สึกว่า โอเคถ้าเข้ามาแบบต้องมีความยุติธรรมให้กันนะต้องมีความชัดเจนให้ต่อกันนะ อย่างนี้นะ ถึงจะเปิดโอกาสแต่จริงๆแล้วอ่ะในหน้าไพ่นะคะก็บ่งบอกถึงแม้เขาจะไม่ได้มาขอโทษเพื่อนๆในณเวลานี้ตอนนี้ ก็ต้องบอกกับเพื่อนๆว่าการให้อภัยเป็นการปลดปล่อยพลังงานแห่งความขัดแย้งในใจเรานะคะออกไปความสับสนความเจ็บปวดอะไรที่อยู่ในใจเราอะ มันคือการ เขาเรียกให้อภัยอะค่ะเพื่อที่เราจะได้ก้าวเดินต่อไปข้างหน้ามีอิสระในชีวิตนะคะได้ มีอิสรภาพในตัวเองนะคะ จะทำอะไรจะได้ไม่ติดขัดแล้วเนาะไม่ติดขัดจมจ่อมอยู่กับความทุกข์มองเห็นแต่ความทุกข์นะคะจริงๆไพ่บอกถึงเรื่องการหลักธรรมนะคะหรือว่าหลักของศาสนาเรื่องของการสอนเรื่องของการให้อภัยอะค่ะ การเห็นตรงนั้นเนาะเพื่อที่เราจะได้ move on แล้วก็เอาตัวเราก้าวออกมาสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะคะเป็นประมาณแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่า เข้ามาเพื่อนๆก็พิจารณาดูนะว่า เขาเข้ามาแบบใดแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ เป็น ผู้หญิงนะคะก็ เขาเรียกว่า ถ้าเพื่อนๆเป็นผู้ชายบอกอย่างนี้ถ้าเพื่อนๆเป็นผู้ชายก็ มีโอกาสว่าจะเข้าอกเข้าใจกันนะคะ เขาเรียกว่ามีการแบบ เห็นถึงความชัดเจน ในความสัมพันธ์ อันเนี้ยมากขึ้นเนาะก็คือ ต่างฝ่ายต่างยอมกันในเรื่องที่ ยอมกันบ้างอ่ะเขาเรียกว่ายอมกันบ้างอย่างนี้ดีกว่าอาจจะเป็นเรื่องอะไรอันนั้นก็เป็นรายละเอียดเป็นดีเทลต่อไปอย่างเช่นว่า อยู่ แฟนอยู่บ้านคนรักอยู่บ้าน เขาก็ควรที่จะมี ความเขาเรียกอะไรมีความ มีอำนาจในการตัดสินใจ จะใช้ว่าอำนาจมันก็ไม่ขนาดนั้นนะคะแต่ว่า มีโอกาสที่จะทำอะไรแบบว่าตาม ความต้องการของเขาในบ้านอย่างเงี้ยก็ต้องให้เขา ยกให้เขาดูแลไม่ใช่เราไปแบบ บงการหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ เราเองก็ไม่ต้องการใครมาบงการเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นลักษณะแบบอลุ่มอล่วยต่อกันเนาะให้พื้นที่ต่อกันละกันนะให้พื้นที่ได้ มี เขาเรียกว่าแม้จะอยู่แม้จะกลับมาคบกันหรืออะไรก็ตามถ้ากรณีกลับมาคบกันนะคะเพื่อนๆแม้จะกลับมาคบกันก็ต้องมีพื้นที่ของตัวเอง ให้พื้นที่ของตัวเองนะคะแต่ต้องเปิดเผยในเรื่องของจิตใจนะไม่ใช่ให้พื้นที่แล้วก็ไปทำผิดทำอะไรไม่ดีอย่างนี้นะคือเราให้โอกาสเขาแล้วเนี่ยเขาก็ต้อง ยิ่งแสดงให้เห็นว่า เขาว่าจริงจังจริงใจชัดเจนมั่นคงเนาะอย่ามากำกวมอยู่นะคะอย่ามาขมุกขมัวคลุมเครืออย่างนี้เพื่อนๆก็ดูเหมือนจะไม่รับเขานะ คือ มีการแบบว่า ยอมกันนะคะเข้าใจกัน ยอมรับนะคะใช้คำว่ายอมรับกันดีกว่าไม่ใช่ว่ายอมแบบว่ายอมไปซะทุกอย่างไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าเป็นการยอมรับ ทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิตทั้งในเรื่องของอุปนิสัยนะคะทั้งในเรื่องของข้อผิดข้อพลาดหรือว่า ความ การง้อกัน ไม่บางทีไม่ผิดอะก็ง้อก่อนได้อะไรประมาณอย่างนี้ค่ะคือการจบการจากกันไปอะจริงๆควรจะให้บทเรียนถ้าเกิดจะกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะมันควรจะเป็นบทเรียนที่ทำให้เราได้อยู่กัน แบบที่พัฒนาขึ้นนะคะแบบที่เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นรักกันมากขึ้นนะคะให้เกียรติกันมากขึ้นยอมรับกันมากขึ้นปรับเปลี่ยนกันมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เมตตาต่อกันให้มากขึ้นด้วยเนาะถ้าเกิดว่าจะกลับมาอยู่นะคะแต่ทีนี้ต้องบอกนะ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ามองเป็นเรื่องของ คนใหม่จะเข้ามาก็มีสิทธิ์แหละคนใหม่ก็มีสิทธิ์เข้ามาแต่ว่าเพื่อนๆยังหวงความเป็นโสดอยู่อันนี้คือไพ่เก้าเหรียญเขามาดักไว้ตรงนี้แล้วอะค่ะเพื่อนๆกับไพ่ของพระฤาษีด้วยอะก็เลยมองเป็นเรื่องของความแบบว่า รักในความเป็นโสดขอให้โสดแล้วมีเงินมีความสุขอะตรงเนี้ย พึงพอใจประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วอะไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ในสถานะใดจะเปิดรับหรือไม่เปิดรับใดๆก็ตามแต่ ก็ เพื่อนๆก็รู้หนทางตัวเองแล้วล่ะให้ความยุติธรรมกับตัวเองก่อนก็คือปลดปล่อยพลังงานความทุกข์นะคะออกจากจิตใจไม่ต้องไปถือมั่นยึดมั่นมันหรอกค่ะเพื่อนๆไม่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็จบลงเราเองยังมีอนาคตข้างหน้าที่จะต้องเดินไปเจออะไรอีกมากมายค่ะในชีวิต เราไปกับพลังงานที่ดีดีกว่านะคะไปกับพลังงานที่พร้อมจะรับเรื่องราวดีๆนะคะอย่าไปกับความขุ่นข้องหมองใจความขุ่นมัวเนาะมันติดแบบนั้นไปอ่ะหัวใจเราไม่มีความสุขนะคะ สมองเราก็ไม่โลดแล่นไปสู่เรื่องราวดีๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนาะกอดตัวเองรักตัวเองให้พลังงานที่ดีกับตัวเองใครจะเข้ามาก็ขอให้เข้ามาเป็นพลังงานที่งดงามต่อกันนะคะเป็นแบบ1ถ้วยเป็นแบบ2ถ้วยอย่างเงี้ยนะเป็นสิ่งที่ดีๆที่งดงามต่อกันเนาะไม่เอารัดเอาเปรียบกันให้ความยุติธรรมต่อกันนะคะให้ความจริงใจต่อกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่งดงามแล้วนะคะมาดูพลังงานของเพื่อน มี พลังงานแบบไหนขึ้นมาบ้างนะคะเป็นธาตุไฟ นะคะเมษสิงห์ธนูธาตุดินนะคะ ก็ธาตุดินพฤษภกันมังกร เมถุนนะคะแล้วก็ราศีพิจิกเนาะเอ๊ะแหม่มบอกไปแล้วหรือเปล่า แล้วก็ ไพ่ของพระฤาษีคืออะไรอ่ะนึกไม่ออกซะแล้วนะคะเพื่อนๆ Hermit นะคะเดี๋ยวแหม่มขอดูนิดนึงค่ะเพื่อนๆลืม โอเคราศีกันค่ะราศีกันแล้วก็ ธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนราศีเมษนะคะแล้วก็ วันพุธนะคะราศีสิงห์ ได้ด้วยนะ โอเคประมาณนี้นะคะที่อ่านให้กับเพื่อนๆนะโอเคนะคะเพื่อนๆก็ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะเพื่อนๆเนาะให้เพื่อนๆรับพลังงานดีๆความยุติธรรมนะคะขอให้บังเกิดขึ้นกับเพื่อนๆอย่างงดงามและดีงามนะ และก็ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe นะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับช่องแม่หมอแหม่มด้วยนะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักดึงดูดพลังงานดีๆนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ